สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็ KruMon จะพานักเรียนมาดูแผนที่ของบ้าน KruMon นะคะอ่าเส้นสีฟ้าตรงนี้เป็นถนนที่ตัดผ่านหน้าบ้านของครูถนนเส้นนี้ เป็นถนนที่เป็นเส้นตรงยาวมากเลยนะคะ ไปทางด้านซ้ายด้านขวายาวจนไม่รู้ว่าไปสิ้นสุดที่ไหนเลยนะคะ ตรงนี้มีตำแหน่งบ้านของครูเห็นไหมคะตำแหน่งบ้านของครู KruMon ใช้ชื่อว่าตำแหน่งจุดแล้วกันเนาะ ใช้จุดแสดงตำแหน่งบ้านแล้วกันนะคะ ชื่อว่าจุดจุด A นะคะ จุด A แทนตำแหน่งบ้านนะคะ แล้วก็ถัดจากบ้านของ KruMon บนถนนบนถนนเส้นนี้ก็ยังมีวัดนะคะ KruMon ก็จะมีจุดเอาไว้เพื่อบอกตำแหน่งของวัด ฉะนั้นการที่เราใช้จุดเพื่อเป็นการบอกตำแหน่งในแผนที่นะคะ ปรากฏว่าถนนเส้นนี้มันผ่านทั้งวัดแล้วก็บ้าน ถนนเส้นนี้ยาวไม่จำกัดนะคะ เราจึงมีการใช้สัญลักษณ์แทนถนนตรงนี้นะ KruMon จะหยิบไม้บรรทัดขึ้นมา ถ้าเราลองลากเส้นผ่านจุดสองจุดตรงนี้ก็คือผ่านบ้านกับวัดนะคะ จะแทนส่วนของถนน ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ ถนนเส้นนี้ปึ๊บลากเส้นไหมคะเห็นไหมผ่านจุดบ้านแล้วก็จุดวัด แต่ถนนของเรามันสิ้นสุดแค่นี้ไหม ไม่สิ้นสุดแค่นี้ ถนนของเรายังไปต่อได้เรื่อยๆ ทางซ้ายเนี่ยจากบ้านทางซ้าย KruMon ใช้ลูกศรแปลว่าจากด้านซ้ายของ A ไปต่อได้เรื่อยๆ และจากด้านซ้ายของวัดหรือว่าจุด B ก็ไปต่อได้เรื่อยๆ ถนนเส้นนี้ไม่สิ้นสุด สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าเส้นตรงนะคะ ฉะนั้นเส้นตรงตรงนี้เราอ่านว่าอะไรคะ เส้นตรง เอ บี เส้นตรง เอ บี นั้นเป็นส่วนของถนน ที่ระยะทางไม่จำกัดทั้งซ้ายและขวา จะสังเกตเห็นว่าจะมีลูกศรที่ปลายสองข้างนะคะ บนเส้นตรง เอ บี นี้มีอะไรอยู่คะ มีจุด A ก็คือบ้าน มีจุด B ก็คือวัด ถามว่า KruMon สามารถแทรกจุดอื่นๆเข้าไปได้อีกไหม อ่า อาจจะมีอะไรระหว่างทางนี่อีก นอกจากบ้านกับวัด อาจจะมีเซเว่นอีเลฟเว่น หรืออาจจะมีตลาด อาจจะมีโรงเรียนก็ได้อยู่ระหว่างนี้นะคะ มันอาจจะวาดไปปุ๊บ อ่า เซเว่นนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ <laughs> อ่า งั้นก็บอกว่าบนตำแหน่งถนนตรงเนี้ยที่ยาวไม่จำกัด อาจจะมีทั้งจุด A บ้าน จุด C เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็จุด B ที่แทนวัดก็ได้ ฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่า เอ่อ เส้น เอ บี นี้นะคะ เราเรียกว่าเส้นตรง เอ บี นะคะ อ่า เส้นตรง เอ บี ก็คือระยะทางของเส้นเนี่ยผ่านจุด A ผ่านจุด B ไม่จำกัด หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเส้นตรงอะไรได้คะ เส้นตรง บี เอ ค่ะ ทีนี้เราสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะ โอ้ลูกศรKruMon ขออนุญาตตีเส้นเห็นไหมมีไม้บรรทัดนะ เราสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้นะคะ อ่า เขียนแบบไหนเอ่ย ก็คือเส้นตรง เอ บี นะคะ แบบนี้ เส้นตรง เอ บี สังเกตเส้นตรงจะมีปลายลูกศรสองข้าง แสดงว่าเขายาวไม่จำกัดทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ เห็นไหมคะ ลูกศรสองข้าง อีกแบบหนึ่งก็คือเส้นตรง บี เอ อ่านได้สองแบบนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ก็มีสัญลักษณ์ของเส้นตรงบน บน บน บี เอ นะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้ถ้าKruMonบอกว่า อ๋อ ถนนเส้นนี้ผ่านบ้าน ผ่านเซเว่น ผ่านวัด เราเลยตั้งชื่อว่าถนนเส้นนี้คือเป็นเส้นตรง เอ บี ทีนี้ถ้าKruMonอยากรู้ว่า เอ้ย แล้วถ้าKruMonอยากจะเดินจากบ้านไปวัดแค่นั้นล่ะ ไม่ต้องเดินไปไกลจนสุดถนน ทำยังไงดีอะ จากบ้านไปวัดคือตรงไหนคะ อ่า จากบ้านไปวัดตรงนี้คือบ้านนะคะKruMonจะขอลากเป็นเส้นสีเขียว อ่า เส้นสีเขียวจากบ้านไปวัด บ้านคือจุด A ใช่ไหม วัดคือจุด B อ่า KruMonก็ลากไปเลย ปึ๊บ อ่ะ จะสังเกตเห็นว่า เอ่อ จากบ้านไปวัดเนี่ย เริ่มที่ A จบที่ B ต้องไปต่ออีกไหม ไม่ต้องไปต่อไหนเลยค่ะ ฉะนั้นระยะทางของบ้านไปวัดเนี่ย มีจำกัด ไม่เหมือนกับระยะทางของถนนที่ไม่จำกัดใช่ไหม เส้นสีเขียวที่KruMonลากเพิ่มขึ้นไปตรงนี้ มีระยะทางเริ่มต้นกับระยะทางสิ้นสุด มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่ของถนนใช่ไหมคะ เขาจึงมีชื่อเรียกว่าส่วนของเส้นตรงค่ะ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ เอ๊ะ เด็กๆจะสับสนไหม เส้นตรงเมื่อกี้ของคุณครูอ่ะ มันมีลูกศรทะลุออกไปเลยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นส่วนของเส้นตรงเนี่ย ลูกศรเขาจะไม่มี คือระยะทางจำกัดแค่นั้นนะคะ หรือว่าส่วนของเส้นตรง บี เอ ก็ได้ อ่านจากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้าย เพื่อบอกอะไร อ้อเนี่ย ระยะทางจากบ้านไปวัดแค่ไหน งั้นส่วนของเส้นตรงเราสามารถบอกระยะทางได้นะคะ สามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบไหนได้คะ สัญลักษณ์ก็คือ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ ก็จะต่างจากเส้นตรงก็คือไม่มีลูกศรปลายนะคะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง บี เอ แบบนี้ นะคะอ่ะสมมติฝั่งหนึ่งของถนน มีตลาดอืมตลาดนะคะ ตลาดตรงนี้ KruMon ตั้งชื่อว่าจุด G แล้วกันนะ จุด G อ่ะถ้าคุณครูบอกว่า เอ้ย จากตลาดเนี่ย ถ้าต้องการไปโรงพยาบาล ซึ่งโรงพยาบาลอาจจะอยู่ฝั่งนี้ ไกลมาก ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ถ้าเด็กเคยเห็นป้ายที่เขาบอกเส้นทางอ่ะ มันจะมีจุดเริ่มต้น แล้วก็ลูกศรไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวอย่างเช่น อ้าว มีคนมาถามทางว่า เธอ เนี่ย ตอนนี้อยู่ตลาดเนี่ย จะไปโรงพยาบาลไปทางไหน นี่ค่ะ แต่ไม่รู้นะว่าจะต้องระยะทางแค่ไหน อาจจะไปเรื่อยๆเนี่ย เธอตรงไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงไปเรื่อยๆ แต่เริ่มที่ตลาดเห็นไหมคะ งั้นจุดเริ่มต้นของเราอยู่ที่อยู่ที่ตลาด ไปเรื่อยๆ ไปสิ้นสุดที่ไหนไม่รู้ แต่ระหว่างตลาดอาจจะผ่านอะไร อาจจะผ่าน โทษทีนะคะ ระหว่างตลาดอาจจะผ่าน อ่า ร้านขายน้ำนะคะ ร้านขายน้ำชื่อว่าจุด H อย่างเงี้ย เออ ฉะนั้นสังเกตเส้นสีแดงอันนี้เป็นยังไงคะ เส้นสีแดงมีจุดเริ่มต้นนะคะ หรือว่าจุดปลายนั่นเองนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งจาก G ไป H คือระยะทางจาก คือเส้นทางของตลาดไปโรงพยาบาล เราไม่รู้โรงพยาบาลจะไปจบที่ไหน แต่บอกไปไปไปตามทางนี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ก็คือจะเป็นลูกศรที่ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ สีแดงอันนี้สังเกตเห็นว่าต่างจากสามเส้นข้างต้นนะคะ คือเขาจะมีลูกศรที่ปลายข้างหนึ่งเท่านั้น เป็นเพื่อเป็นการบอกทิศทางนะคะ แบบนี้เราเรียกว่ารังสีนะ อ่า รังสี เราอ่านว่ารังสีอะไรคะ เวลาเราอ่านให้เราอ่านที่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นคือ G ไป H ใช่ไหมคะ G ผ่าน H แล้วก็ไปเรื่อยๆ จึงชื่อว่ารังสี G H นะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ สามารถเขียนได้แบบนี้ อ่า รังสี G H งั้นลองเดาซิสัญลักษณ์ข้างบนเป็นยังไง อ่า ก็จะไปเป็นลักษณะนี้จาก G ไป H ลูกศรไปทางเดียวแบบนี้นะคะ จะอ่านจาก H ไป G ได้ไหม ไม่ได้ อย่างนี้คือย้อนศรไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าลูกศรของเราไปทางจาก G ไป H นะคะ นั้นก็ประมาณนี้นะคะ สามตัวอย่างนี้เป็นการแทนสัญลักษณ์ทางเลขาคณิตนะคะ เริ่มต้นเลย ก่อนจะเป็นรูปร่างต่างๆ มันต้องมีการระบุจุดก่อน จุด A จุด B จุด C จุด G จุด H เพื่อเป็นการบอกตำแหน่ง เมื่อมีจุดแล้วปรากฏว่าถ้ามีเส้นลากผ่านทั้งสองข้าง เช่นจาก A ไป B ปรากฏว่าเส้นนั้นทะลุออกไปเลยระยะทางไม่จำกัด เราเรียกว่าอะไรคะ ระยะทางไม่จำกัดคือเส้นสีดำเนาะ เราเรียกว่าเส้นตรงนะคะ อุทึบมาก เราเรียกว่าเส้นตรงนะคะ เส้นตรงอ่ะ KruMon ใช้สีเหลืองในการเส้นตรงนะคะ แต่ถ้าปรากฏว่า ระยะทางนั้นมีจำกัด เช่น อยากรู้ว่าบ้านไปถึงวัดเนี่ย เส้นสีเขียวเห็นไหม จาก A ไป B เป็นระยะทางเท่าไหร่ อ๋อ จากเริ่มต้น A ไป B มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงนะคะ ระยะทางเราจำกัดเราทราบได้ว่าไปถึงไหน แต่ถ้าบอกว่า เอ้ย จากตลาดจะไปโรงพยาบาลเนี่ย เริ่มตรงเนี้ย แต่โรงพยาบาลจะไปถึงตรงไหนก็ไม่รู้ ไปตามเส้นทางนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของรังสี คือมีจุดเริ่มต้น ผ่านหนึ่งจุดแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆ เรียกว่ารังสีนะคะ ฉะนั้นจะมีสามตัวอย่างนี้ อ่า มาลองดูข้อสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อสรุปนะคะ อ่ะ จากภาพนี้นะคะ ด้านซ้าย ด้านซ้ายมีจุด A เห็นไหมคะ จุด B และมีเส้นลากผ่านนะคะ ในแนวตรงผ่านทั้งสองจุด แต่มีลูกศรสองข้างเลย หมายความว่าระยะทางเข้าไปไม่จำกัดนะคะ เราเรียกว่าเส้นตรง อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าเส้นตรง เอ บี อ่ะ คุณครูขอ ขอเปลี่ยน อ่ะ อ่านว่าเส้นตรง เอ บี นะคะ เส้นตรง เอ บี หรือเส้นตรง บี เอ นะคะ ใช้สัญลักษณ์ได้ แต่ในกรณีที่มีจุดเริ่มต้นเนี่ย จุด C ตรงเนี้ย จาก C ไป D เห็นไหมคะ เป็นการบอกมาทิศทาง ไปห้องน้ำทางไหน อ๋อ ในเริ่มต้นจาก C ผ่าน D ไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจออย่างเงี้ย เป็นส่วนของรังสีนะคะ ก็คือมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงเหมือนกัน มีความยาวไม่จำกัด แต่มันมีจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดปลายจาก C แต่ฝั่งเนี้ยไม่รู้ไปสิ้นสุดที่ไหน ไปต่อเรื่อยๆนะคะ เรียกว่ารังสีนะ รังสี ซี ดี ชนะเป็นแบบนี้นะ ส่วนในกรณีที่มีจุดเริ่มต้นเนี่ยแม้จุด M จาก M ไป K ไม่ใช่ เอ็ม เค นะ <laughs> ไม่ใช่ไปกิน เอ็ม เค นะ แต่เริ่มต้น M ไป K มีจุดเริ่มต้น มีจุดสิ้นสุดแบบนี้ เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะคะ อ่านว่าส่วนของเส้นตรง เอ็ม เค หรือส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม ก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้เด็กนะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ ให้แยกประเภททั้งสามส่วนที่คุณครูม่อนสอนไปเมื่อกี้ อ่ะตัวอย่างหน้า สี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ ด้านบน ด้านบนนะ เขาบอกว่าอะไร โอ้ มีเส้นเยอะแยะเลย ให้เติมคำตอบหน่อย ข้อหนึ่ง เส้นตรง จำเส้นตรงได้ไหม เส้นตรงเป็นไง เส้นตรงก็คือมีลูกศรสองข้างนะคะ ทั้งสองข้างเลยระยะทางไม่จำกัด อันไหนเป็นเส้นตรงบ้าง นี่นะคะ อันนี้ไงเป็นเส้นตรง อ่ะ อันนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหม อันนี้เป็นเส้นตรง อ่ะ โอเค ครูจะขอเขียนไป อันนี้เส้นตรงก็เขียนสัญลักษณ์ไปเลยค่ะ เส้นตรง ดี จี นะคะ D เส้นตรง ดี จี โอ้ ตัวใหญ่มาก อืม เส้นตรง ดี จี อย่าลืมเขียนสัญลักษณ์เส้นตรงไปด้วยนะคะ ลูกศรสองข้างแบบนี้นะคะ มีอีกไหม ลองไปหาเอง ลองไปหาเพิ่มเองแล้วกันนะ อ่า แล้วก็อะไรคะ แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ เขาถามว่าอันไหนเป็นส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงเนี่ย เขาจะมีระยะจำกัด ก็คือมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุดสิ้นสุด จะไม่มีหัวลูกศร อันไหนเป็นเส้นตรงบ้าง อ่ะ KruMon เจอแล้ว อันนี้หนึ่งอัน อ่านว่าเส้นตรง เค เอ หรือ เอ เค ก็ได้นะคะ พร้อมกับเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ KruMon ตรงนี้ไม่มีไม้บรรทัดนะเด็กๆ เด็กๆเวลาเขียนใช้ไม้บรรทัดตีเส้นแล้วกันเนาะ อ่ะ เอาเป็นตัวอย่างให้มีเด็กตีเส้นไม้บรรทัดก็ได้ ไม้บรรทัดวาง เห็นไหมไม้บรรทัด KruMon iPad มันก็จะยากนิดนึง งั้นเด็กๆหยิบไม้บรรทัดของตัวเองจะง่ายมากเลยนะ อ่ะ ตีเส้น เค เอ เห็นไหมคะ ไม่มีลูกศรนะ รังสี เอ๊ะ ใครเจอรังสีบ้าง นี่ไงรังสี เป็นรังสีไหม นี่ไง เริ่มจาก L ผ่าน P ไปเรื่อยๆ งั้นรังสีตรงนี้คือรังสีอะไรคะ รังสี L P นะคะ จาก L ไป P ผ่าน P ก็มีลูกศรที่ปลายของ P นะคะ มีอื่นๆอีกไปหามา ไปหามา ไปลองทำมานะคะ อ่ะ ทีนี้มาลองดูตัวอย่างด้านล่าง มีจุดมาให้ จุด T จุด U จุด V จุด W และจุด X เห็นไหมคะ ห้าจุดตรงนี้ เขาให้เราเขียนรูปตามสัญลักษณ์ด้านล่าง โอ้ มีต้องมีทั้งหมด แปด แบบนะคะ อันแรกเลย ขอตัวอย่างก่อน อันแรกเป็นส่วนของเส้นตรง X U X อยู่ไหน X อยู่นี่ U อยู่นี่ ใช่ไหมคะ X U เป็นส่วนของเส้นตรงระยะจำกัดก็คือแค่ผ่านจากจุดไปจุดแค่นั้นนะคะ เวลาวางนะคะ วางไม้ทัดปุ๊บ อ่า แล้วเราก็ตีเส้นแค่ X ไป U แค่นี้ จบหนึ่งเส้นใช่ไหม ได้แล้ว แล้วก็อันที่สอง เดี๋ยวจะทำให้ดูสัก สักสองหรือสามอันนะคะ อ่า อันนี้คืออะไรคะ มีลูกศรปลายข้างเดียว คือรังสี รังสี ยู ที U อยู่นี่ T อยู่นี่ รังสี ยู ที ยังไงคะ จาก U ไป T อ่ะ มันก็วางแม่นทัดจาก U แต่ว่ามันจะไม่จบที่ T มันต้องทะลุออกไปใช่ไหม รังสี U ไป T ปุ๊บ หน้าออกมา ขอแก้ใหม่ เวลาวาง วางมันต้องผ่านจุดพอดีนะ อ่า เนี่ยวางใหม่ปุ๊บ ปุ๊บ อืม U ไป T ทะลุออกไปเลย มีลูกศรที่ปลาย T อันนี้อ่านว่ารังสี ยู ที ที่เหลือลองทำต่อเอง น่าสนุกมากเลย เด็กๆลองทำมาจนครบทั้งแปดแบบนะคะ แล้วก็ส่งภาพมาให้ KruMon ลองดูนะ ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เส้นตรง ส่วนของเส้นตรง แล้วก็รังสีความรู้ตรงนี้ก็จะไปต่อเรื่องใหม่ในครั้งหน้านะคะ ลองทำมานะคะ สวัสดีค่ะ